รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักครับ
เคยรู้จักค่ะละครสถาปัตย์รู้จักค่ะ
เหมือนกัน
รู้จักค่ะ
รู้จักรู้จัก รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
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 รู้จักครับรู้จักครับผม
รู้จักครับผม
รู้จักรู้จักทางป้ายที่เขาติดไว้ค่ะโปสเตอร์อะไรพวกนี้ค่ะ
ก็เพื่อถาปัตย์อยู่ตึกข้างๆก็รู้จักเพื่อถาปัตย์ ค่ะปิ้นแอดค่ะ
ครับผม
ติดผู้ชายถาปัตย์เลยรู้จัก
ครับผม
เหมือนกันค่ะ เหมือนกันค่ะพอดีแฟนเป็นพระเอกค่ะ
ก็น่าสนใจนะคะก็อยากดูค่ะก็เคยเคยอยากจะไปดูละครของสถาปัตย์แต่ว่าตอนนั้นติดสอบอะค่ะก็เลยไม่มีโอกาสได้ไป
ก็ก็อยากไปนะคะรู้สึกว่าเป็นแนวแบบสมัยโบราณหน่อยใช่ไหมแล้วก็โอเคค่ะอยากจะดูเหมือนกัน
ครับครับคุณครับ
อยากครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยชอบดูละครเวที
เพราะว่าอะไรครับ
มันไม่เหมือนมันเหมือนต้องไปนั่งดูแล้วคนมันเยอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่ามันตื่นเต้นดีครับอีกอย่างละครเวทีไม่ค่อยมีที่ไหนแสดงด้วย
อยากดูเพราะสวีฮาบอฮาโด ค่ะอยากดูค่ะเพราะว่าไม่เคยไปดูเลย
ครับผม
ค่ะอยากดูอยากดูผู้ชาย
ใช่แล้วเหรอค่ะ
ไปดูไปเพื่อสวีฮาค่ะ อยากดู
เพราะว่าอะไรครับ
พระเอกหล่อดี
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการพี่เสือพาทัวร์นะครับกับผมเสือแบงค์สนิสุขศรีสุขครับกับรายการพิเศษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับวันนี้เราไปพบกับผู้กำกับและประธานโครงการละครเวทีเรื่องกลิ่นแก้ว เราไปทำความรู้จักกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์มนะครับ ชนะวุฒิสารพลครับ เป็นผู้กำกับละครเวทีเรื่องกลิ่นแก้วครับ
ครับผมชื่อเอี่ยวนะครับเป็นประธานโครงการละครเวทีเรื่องกลิ่นแก้วครับ
ครับผมละครกลิ่นแก้วนี่ เริ่มจุดเริ่มต้นจากหลักของละครกลิ่นแก้วนี่เริ่มมาจากอะไรครับผม
เอ่อต้องต้องถามประธานโครงการครับ เพราะว่า เอ่อคนนี้เขาเป็นสุดยอดของละครเวทีแล้วครับ
ให้เกียรติกันมากเกินไปนะครับก็คือจุดเริ่มต้นของละครนี้เริ่มต้นมาจากรุ่นพี่ของเราสมัยก่อนนะครับ คือ เขาได้ทำการคือเขาอยากสร้างกิจกรรมเพื่อเพื่อให้เป็นจุด ดึงดูดของ คนภายนอกแล้วก็ให้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เพื่อนำความรู้ของตัวเองเนี่ยมาใช้ โดยเริ่มจากพี่รุ่นแรกๆเขานะครับโดยโครงการละคร ของคณะสถาปัตย์นี้ก็มีโครงการยาวนานมาถึงสิบสี่ปีโดยปีนี้จัดเป็นปีที่สิบสี่ครับ
คำว่ากลิ่นแก้วนะครับ คือมีแนวคิดเกิดจากอะไรนะครับ
เรามีความคิดที่จะใช้ละครเวทีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราตั้งแต่สิบสี่ปีมาเนี่ยเรามีแค่ละครเรื่องเดียวคือเรื่องอำ คือโครงการที่แปดคือเป็นละครไทยครับเลยแล้วว่าเราคิดมีความเห็นว่า มันมันห่างหายไปนานแล้วละครเวทีว่าเราเราหลุดไปทางยุโรปหรือว่าทางเอ่อ เอ่อเกาหลีหรือว่าประมาณนี้มากกว่าครับเราเลยว่าปีนี้เรามีความเห็นว่าเราจะใช้ละครเวทีแบบเป็นแนววนิดา
แล้วเรื่องย่อของละครกลิ่นแก้วนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อเริ่มจาก ตระกูลสองตระกูลเนี่ยมีความผูกพันกันทางทางพ่อประมาณนั้นครับคือเหมือนพระเอกจะเข้ามาสืบความลับของของเหมือนของนางเอกประมาณนี้ครับ แต่มันติดอยู่ที่แบบพระเอกเข้ามาแล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อย เพราะไม่อยากเข้ามาแบบมีศักดิ์ศรีอยากเข้ามาแบบไร้ศักดิ์ศรีแล้วเหมือนลองใจนางเอกดูว่านางเอกจะชอบ คนที่ไร้ศักดิ์ศรีมากกว่าตัวเองหรือเปล่า
ในละครเวทีกลิ่นแก้วนี่ครับมีตัวละครเด่นๆมีตัวอะไรบ้างครับผม
อ๋อเริ่มจากนางเอกเลยนะครับชื่อกลิ่นแก้วคนที่รับบทคือน้องส้มโอครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธีนากากรวงอุ่นนะคะ ชื่อเล่นส้มโอปีหนึ่งสาขาภูมิสถาปัตย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมค่ะ ในเรื่องนะคะได้รับบทเป็นนางเอกค่ะ ซึ่งชื่อว่ากลิ่นแก้วค่ะ กลิ่นแก้วนี่เป็นลูกของคุณนายทองศรีนะคะ เจ้าของคฤหาสน์ร้อยแก้วค่ะ ทำไมนามสกุลนายแปลกจัง ในส่วนตัวของกลิ่นแก้วนะคะ จะมีนิสัยเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยพูด แต่ว่าถ้าเจอกับพระเอกเนี่ยจะมีมีความสดใสร่าเริง แล้วก็ชอบเล่นกับพระเอก เคยเห็นหน้าแถวนี้เลยนี่ เอ๊ะ หรือว่านายจะเป็น
เอาส่วนตัวพระเอกล่ะครับ character เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อส่วนตัวพระเอกนี้ ทุกปีมานี่เรารู้สึกว่าพระเอกจะหล่อ หล่อมาทุกปีแต่ปีนี้เรามีความหักมุมว่าพระเอกจะไม่เน้นหล่อจะเน้นหากะล่อนเจ้าชู้ประมาณนะครับรับบทโดยน้องนิวปีสองครับ
สวัสดีครับ ก็ผมนายสุภเลิกที่ตามมาดีนะครับ ชื่อเล่นชื่อนิวครับ อยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม สาขาภูมิสถาปัตยกรรมครับ ในเรื่องกลิ่นแก้วรับบทเป็นพระเอกครับ ชื่อนายเทพครับอ่าเป็นหม่อมที่ ปลอมตัวเข้าไปเพื่อสืบหาความลับอะไรบางอย่างในบ้านของนายเอกครับผมแล้วก็จะมีเรื่องราวมากมายในบ้านหลังนี้ฮะให้ทุกคนได้ติดตามกัน
แล้วมีตัวร้ายหรือว่า ตัวที่แบบเป็นเกมที่ทำให้พระเอกกับนางเอกนี่ต้องแบบพลาดพลั้งจากกันมีไหมครับ ตัวร้ายคนนี้ครับ
นางเอ่อนางร้ายนะครับคือ เราถ้าเราเห็นปุ๊บจะรู้เลยเขาเป็นนางร้ายร้ายโดยนิสัยของเขาแล้วก็ร้ายโดยหน้าตาของเขาครับ
คือเห็นปุ๊บเออใช่เลยคนเนี้ยร้ายแน่
อ่า คนนี้ร้ายแน่นอนครับ คือรับบทโดยน้องมดปีหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิกุลแก้วฉัตรวงศ์นะคะ อยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และการออกแบบสิ่งแวดล้อมค่ะ สาขาภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ รับบทเป็นนางร้ายนะคะ
ก็เจ๊แกอะหน้าดำยังกะเอาเม็ดยามาเลยแถมตัวก็ดำดำ
ในบทจะเป็นเอ่อตัวที่แบบ ชอบ วีนแตก ชอบแบบ กรีดกราร์ดผู้ชายที่ตัวเองชอบอะค่ะ
นี่ ชมอยเมื่อกี้ไปหลบทำไมตรงนั้นนะคะไม่ทราบว่า หาเศษเหรียญเหรอ
แล้วมีตัวละครตัวไหนที่สำคัญอีกไหมฮะ มีอีกไหมฮะ
มีพระรอง
พระรองอ่าพระรองเป็นใครครับ
อ่าพระรองครับพระรองนี้หล่อครับหล่อกว่าพระเอกอีกนะครับเออเราเรา <laughs> ประมาณนั้นครับผม เออพระรองนี้เราจะเราจะเน้นแบบหล่อถ้าใครเคยดูปีที่แล้วเราจะเอาพระเอกปีที่แล้วมาเป็นพระรองปีนี้ครับแล้วก็เหมือนว่าจะไม่หล่อตลอดไปจะมีแบบความฮาของในแต่ละบท
ครับผมและเรื่องในการเตรียมตัวในปีนี้ครับเรื่องฉากแสงสีเสียงเงี้ยเตรียมพอมามากแค่ไหนแล้วครับตอนนี้ครับ
ในในส่วนของฉากนะครับเราจะเน้นในสไตล์ของ vintage ก็ จะมีฉากทั้งในภายในและภายนอกแล้วก็มี ส่วนที่เป็นของ landscape คือคือมีฉากน้ำตก ครับผม ในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆอย่างเช่นเรื่องเสียงนี่ผมจะใช้เสียงแบบ คือในยุคนั้นจะตรงกับประมาณสักรหกหรือรเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ในยุคนั้นก็คือจะมีอิทธิพลของต่างชาติเข้ามา ก็ถ้าเป็นดนตรีในยุคนั้นก็เป็นดนตรีที่ใช้พวกเปียโนใช้อะไรครับ แล้วก็สื่อถึงอารมณ์ต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เช่นแสงสีเสียงก็ จัดเต็มครับปีนี้วันเวลาที่จัดแสดงนะครับก็คือวันที่สี่และวันที่ห้ากุมภานะครับ ครับผมซึ่งตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเราจะจัดแสดงวันละสองรอบ รอบแรกนี่จะตรงกับเวลาห้าโมงเย็นนะครับส่วนรอบที่สองนี่จะตรงกับเวลาสองทุ่ม ของทั้งสองวันส่วนสถานที่นี้จะเป็นตึกคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำนะครับของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผม เป็นอยู่ที่ห้องประชุมใหญ่ชั้นสาม ครับ
ในการจัดละครเวทีในครั้งนี้นะครับมีกิจกรรมพิเศษอะไรให้กับแฟนๆที่เข้ามาชมบ้างครับ
สำหรับกิจกรรมพิเศษเรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษดีกว่านะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ซื้อบัตรทุกรอบนะครับถ้าท่านเข้าไปดูละครเสร็จแล้วสามารถตอบคำถามที่เราถามภายหลังจบละครเสร็จแล้วเราจะมีการแจกเสื้อละครนะครับ แล้วก็ มีการแจกเพลงที่เราแต่งเองนะครับ ให้ไปเลย ครับผม
สำหรับใครสำหรับใครนะครับที่อยากได้เสื้อโดย ไม่อยากรอตอนที่ หลังแสดงครับสามารถซื้อได้ที่หน้าโรงอาหารในมอครับ แล้วก็หน้าโลตัสประมาณนะครับตัวละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครับถูกๆครับ ขอบคุณครับ
ผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนักศึกษาของเราเองนะครับ
เอ่อแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษสำหรับ คนที่ชมรายการพี่เสือทีวีในเทปนี้นะครับ ก็คือผมจะมีการแจกบัตรให้โดยการที่ท่านตอบคำถาม จากรายการพี่เสือทีวีถูกนะครับโดยรายละเอียดนี้สามารถติดตามได้จากหน้าแฟนเพจของรายการพี่เสือนะครับ
อย่าลืมนะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook slash Tiger Brother ที วี นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้ผู้กำกับและประธานชมรมละครเวทีเรื่องกลิ่นแก้วนะครับ เชิญชวนให้ผู้ชมที่ยังไม่เคยดูหรือว่าแฟนพันธุ์แท้ที่ตอนนี้ยังไม่รู้อยากจะเชิญชวนให้เขามาดูยังไงครับผม
สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูครับ อขอเชิญชวนนะครับให้มาดูละครกลิ่นแก้วของมหาลัยแม่โจ้ครับแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับผม
สำหรับแฟนพันธุ์แท้นะครับเราก็ เช่นเคยนะครับถ้าเกิดท่านมาแล้วก็ตอบคำถาม ตอนดูละครเสร็จก็เราก็มีของแจกให้เช่นเคยครับแล้วก็จะมีตัวละครลับบางตัวที่ท่านเคยเห็น นะครับและชื่นชอบกันมาอยู่ในเรื่องของเราด้วยครับ
พี่เสือพาทัวร์ก็ต้องขอบคุณผู้กำกับและประธานโครงการละครกลิ่นแก้วนะครับสำหรับวันนี้พี่เสือพาทัวร์ก็ต้องขอลาไปก่อนเราเจอกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ
ครับก็ละครของเรานะครับก็ ตั้งใจทำกันมากครับมีทั้งฝ่ายฉากฝ่ายคอสตูมแล้วก็มีฝ่ายนักแสดงครับเราลงทุนลงแรงกันเพื่อให้คนที่มาดูเนี่ยแบบคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ไปครับนะก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมดูละครของเราครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
ค่ะสำหรับละครเวทีเรื่องกลิ่นแก้วนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูค่ะเพราะว่าเป็นละครที่มีความสนุกสนานนะคะก็แทรกมุกตลกไว้ในเรื่องราวแล้วก็ยังมี เรื่องราวของการตามหาความรักของพระเอกนะคะอยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะ
ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะมาร่วมชมการแสดงของโฉมฉายค่ะที่ตึกประมงวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นะคะ
ขอฝากละครกิ่งแก้วนะครับไว้กับผู้ชมนะครับ สี่ถึงห้า กุมภาครับแล้วมาเจอกันครับ
ขอฝากละครเรื่องกลิ่นแก้วด้วยนะครับในวันที่ สี่ถึงห้า กุมภานะครับที่ตึกคณะประมงนะครับผม พบกับป้มแน่นอนกับหมิงกลิ่นแก้วห้ากันแน่นอนครับผม